โอเคค่ะ ต่อนะคะ ก็พอดีเห็นเขาเห็นน้องส่งข้อความมานะคะ ก็เลยไปดูก่อนว่ามีธุระอะไรเร่งด่วนนะคะ โอเคมาฟังพี่เรื่องทางบ้านนะคะ อ๋อ เดี๋ยวมาย้อนเรื่องน้องคนนี้ก่อนเมื่อวานเขามาตอบนะคะ ที่เขาบอกว่าถ้าเราสวดมนต์ในห้องนอนและเปิดไฟสว่างจะเห็นแบบที่คุณนาถพูดไหมคะ ดิฉันก็เลยตอบเขาไปเมื่อวานนะคะว่า ความถี่ความสว่างของไฟมันจะกลบในสิ่งที่ที่เห็นนะคะ สิ่งที่เข้ามาจะต้องเปิดไฟสลัวสลัว และดิฉันบอกเขาว่า ถ้าเปิดไฟแบบสลัวสลัวหรือว่าจุดเทียนสลัวสลัวเนี่ย มันจะเห็นได้ชัดเจนกว่านะคะ ถ้าไม่กลัว และทีนี้น้องเขาก็เลยมาตอบว่า ท่านนี้ก็เลยมาตอบว่ากลัวค่ะ ไม่ไม่กล้า ไม่กล้าที่แบบจะให้แบบไฟมันสลัวสลัวอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ถ้าเรากลัวก็เราฝึกด้วยการเปิดไฟห้องปกติก่อน แล้วก็สวดมนต์ไปมองภาพปู่ไปก่อนนะคะ เตรียมความพร้อมแบบนี้ไปก่อน จนเรารู้กำลังใจเราแหละว่าเราเป็นคนที่ไม่กลัวอะไร หรือว่าใจที่มันกลัวจากเหมือนสมัยเหมือนสมัยก่อนมันค่อยๆลดน้อยถอยลง เวลาเห็นอะไรนิดๆหน่อยๆเราก็จะรู้สึกไม่กลัวนะคะ หรือว่าถ้ามันเริ่มเห็นมากขึ้นก็ไม่กลัวนะแสดงว่าจิตมันเริ่มปรับได้และจิตมีความเข้มแข็งแล้วอะไรเงี้ยนะคะนั่นแหละ มันต้องทำไปตามสเต็ปนะคะ มันอาจจะแบบก้าวผ่านเลยไม่ได้ บางคนเนี่ย เอ่อ มาทำแบบที่แบบครั้งแรกก็มาเปิดไฟสลัวๆแล้วแบบถ้าเขาเป็นคนมีเซนส์อยู่แล้ว ถ้าเขาเห็นจริงจังเนี่ย บางทีเขากลัว กลัวมากๆเลยก็หยุดการการปฏิบัติธรรมไปเลยก็ได้ ก็มีนะคะบางคน เหมือนที่หลวงตาบอกแล้วผู้หญิงอ่ะสัมผัสได้แล้วบางคนกลัวก็เลิกไปเลย บางคนยิ่งไปฟังคนอื่นว่าสวดมนต์แล้วผีมาอะไรเงี้ยนะคะ สวดบทนี้แล้วผีมาเยอะๆอะไรเงี้ย ยิ่งกลัวหนักเข้าไปยิ่งทิ้งในการสวดในการปฏิบัติไปเลยก็มีนะคะ ก็จะเป็นลักษณะแบบนั้นนะคะ นี่แหละเนาะ ให้กำลังใจนะคะ ให้กำลังใจเนาะ ก็ค่อยๆทำไปตามสเต็ปก่อนนะคะ หลังจากนั้นจะค่อยๆรู้เห็นเข้าใจเองนะคะ โอเค มาฟังพี่ท่านนี้นะคะ เขาบอกว่า รู้สึกสงสัยค่ะคุณนาถ บางวันเนี่ย รู้สึกตัวตื่นขึ้นมา ก็จะสวดมนต์ในใจ ก็คือพุทธังชีวิตังเมปูเชมิ ธัมมังชีวิตังเมปูเชมิ สังฆังชีวิตังเมปูเชมิ สวดอยู่อย่างนั้นนึกบทอื่นไม่ออกเลย สวดวน อยู่แบบนั้นจะตั้งสวดคาถาจักรพรรดิยังนึกไม่ออกเลยค่ะ ก็อนุโมทนาสาธุบุญนะคะ ก็ดีมากเลยนะคะ พูดถึงเนาะเพราะว่าเวลารู้สึกตัวเนี่ยก็แบบน้อมกายถวายชีวิตแด่พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ทุกครั้งที่รู้รู้สึกตัวแล้วคิดแบบนี้ได้ แสดงว่าพี่จิตในจิตของท่านเนี้ยคือเขาแบบ ตั้งติดอยู่กับพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เลยคือตั้งมั่นมากเลยว่าลูกขอน้อมกายถวายชีวิตแด่พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ในชาติภพนี้ แล้วทุกครั้งที่รู้รู้สึกตัวเนี่ยก็จะนำบทสวดนี้ขึ้นมาก่อนเลย ดิฉันว่าเป็นอะไรที่แบบดีมากๆนะคะขณะดิฉันยัง ไม่ได้ติดเพราะดิฉันสั่งจิตด้วยการน้อมกราบ น้อมกราบปู่ก่อนนะคะแล้วก็น้อมกราบหลวงพ่อปานหลวงพ่อฤาษีลิงดำพระปัจเจกพระพุทธเจ้าที่ท่านเขียนพระคาถาเงินล้านขึ้นมาดิฉัน น้อมกราบอยู่แค่นี้แล้วก็อนุโมทนาสาธุบุญกับทุกคนที่ทำบุญทั่วทุกมุมโลก แต่ว่าอันนี้ตอนตื่นตอนเช้านะคะแต่ถ้าเป็นตอนสะดุ้งตอนตื่นกลางคืนเนี่ย บางทีช่วงในไตรสรณคมเข้ามาบ่อยมากเลยค่ะสวดไตรสรณคมตอนรู้สึกตัวตอนสะดุ้งกลางคืนถ้าตีหนึ่งตีสองหรือฝันอะไรแบบเนี้ยแล้วสะดุ้งตัวตื่นขึ้นมาน่ะจะสวด ถ้าไม่พุทโธก็ไตรสรณคมหรือเอ่อคาถานี่แหละ พระมหาจักรพรรดินี่แหละค่ะหรือว่า แต่ว่าคาถาของหลวงพ่อฤาษีลิงดำเวลารู้สึกตัวกลางคืนจะไม่สวดนะฮะก็จะสวดพุทโธหรือไตรสรณคมหรือคาถา พระมหาจักรพรรดินะคะแต่ถ้าพี่แบบสะดุ้งตื่นขึ้นมาแล้วสวด ถวายชีวิตเนี่ยโอ้ดิฉันว่าโคตรดีเลยแสดงว่ามันติดอยู่ในจิตนะคะมันติดอยู่ในจิตเนาะ ก็ คิดได้ตอนนั้นอ่ะจิตมันอยู่คิดอย่างอื่นไม่ได้พระคาถาใดที่สวดอยู่ก็สวดบทนั้นละไปละค่ะเดี๋ยวเวลาเราสะดุ้งตื่นขึ้นมาแล้วแบบสติ มันเริ่มเข้าเนื้อเข้าเข้าที่เข้าทางแล้วมันจะเริ่มคิดออกตอนแรกสะดุ้งตื่นขึ้นมาเนี่ยไม่รู้หรอกนะคะมันยังสลึมสลืออยู่นะคะนั่นแหละเนาะแต่ถ้าแบบแค่สลึมสลือตื่นขึ้นมาแล้วแบบ จิตมันดึงน้อมพระคาถามาสวดเลยเนี่ยแสดงว่าแบบโคตรโชคดีมากเลยนะคะแสดงว่า เราสั่งจิตเราให้อยู่กับสิ่งนี้นะคะเนาะก็อนุโมทนาสาธุบุญนะคะไม่ต้องกังวลนะคะก็ดีมากๆเลยนะคะ ดิฉันก็จะถวายชีวิตตอนที่ถวายชาค่ะถวายชาตอนเช้านะถวายชีวิตแด่พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ก็เนี่ยท่องสิ่งนี้แหละ พุทธังชีวิตตังเมปูเชมิธัมมังชีวิตตังเมปูเชมิสังฆังชีวิตตังเมปูเชมิตอนที่ถวายชาท่านนะคะ ก็นี่แหละถวายชีวิตแด่พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์น้อมกราบพ่อแม่ครูบาอาจารย์แล้วก็อธิษฐานใช้ช่วงเวลาเนี้ยอธิษฐานในสิ่งที่เรา เอ่ออยากได้ อยากให้เป็นเรื่องสุขภาพอะไรเงี้ยเรื่องการทำมาหากินของ สามีเรื่องการ เรื่องสุขภาพของพ่อแม่พี่น้องอะไรเงี้ยหรือแม้แต่ตัวเราหรือว่าสิ่งที่เราปรารถนาอยู่ว่าเราปรารถนาอะไรเราก็อธิษฐานไปนะฮะไม่จำเป็นต้องเป็นหนึ่งข้อสองข้ออธิษฐานในทุกสิ่งทุกอย่างที่เราปรารถนานะคะในชีวิตของเรานะคะ ก็จะประมาณนั้นเนาะก็อนุโมทนาสาธุบุญนะคะให้กำลังใจดีมากๆเลยค่ะ ดีดีมากๆดีจริงๆ โอเค เอาฟังพี่ท่านนี้นะคะ เขาบอกว่า สวัสดีค่ะน้องนาฏช่วงนี้เนี่ยไม่รู้เป็นยังไงค่ะ สวดมนต์ทีไรเนี่ยจะง่วงนอนมากเลยค่ะ คือ เวลาเราสวดมนต์เนี่ยค่ะ เวลาเราน้อมพระคาถาใดมาสวดมนต์เนี่ย อย่าว่าแต่พี่เลย แต่ก่อนดิฉันก็เป็น ง่วงนอนมากเลย โอ้ย ทำไมสวดมนต์ทุกครั้งเหมือนง่วงนอน อันนี้ดิฉันมาพิจารณาสังเกตนะคะ ดิฉันพิจารณาจากความคิดดิฉันเองดิฉันว่า มันน่าจะเกิดจากพลังงาน ก็คือเวลาเราสวดมนต์เนี่ยพลังงานของบทพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เนี่ย จะเป็นพลังงานเบาๆเย็นๆนะคะ เบาๆเย็นๆเพลินๆ เอ่อ มันมันไม่ใช่คลื่นทางโลกนะ มันไม่ใช่คำด่า มันไม่ใช่คำ ทำให้เราหงุดหงิด ไม่ใช่คำพูดที่ทำให้เราโมโห มันเป็นคลื่นของพระพุทธธรรมพระสงฆ์ในแต่ละคำความหมายที่เราในบทสวดนะคะ เวลาเราสวดเนี่ยคลื่นพลังงานความเย็นความเบาความสบายเนี่ย มันทำให้จิตเราเคลิ้ม เคลิ้มแล้วเราแบบเหมือนเราง่วงนอน เราอยากนอน เราเหมือนจิตเราไปสัมผัสคลื่นนั้นได้นะ ดิฉันก็ยังงงเหมือนกันสมัยก่อนดิฉันอะ สวดมนต์ไม่ได้ หรือว่านั่งสมาธิไม่ได้เลย ดิฉันรู้สึกง่วงนอนมากเลย เพราะว่าดิฉันนั่งสมาธิ ดิฉัน เอ่อ กำ ใช้คำภาวนาก็คือพุทโธนะคะ พุทโธตามลมเข้าออก สมัยที่ยังไม่ได้ปฏิบัติธรรมจริงจัง สมัยที่ทำบ้างนิดๆหน่อยๆก็จะเวลานั่งสมาธิเนี่ยก็นั่งไม่ได้ ก็รู้สึกว่าโอ้ยนั่งสมาธิไม่ได้ง่วงนอนเหลือเกิน ดิฉันมาคิดพิจารณาแล้ว นั่งสมาธิก็ง่วงนอน เพราะจับคำภาวนาพุทโธ มาสวดมนต์ ก็ง่วงนอนอีกนะคะ ง่วงนอนมากๆเลย สวดมนต์ทีไรเนี่ย ลืมตาจะไม่ขึ้นอะไรเงี้ย ก็ ก็เลยคิดว่ามันน่าจะเป็นคลื่นน่ะ ในเมื่อเป็นคลื่นพลังงานที่เรา น้อมมา มาเข้าใจชัดเจน มากๆเนี่ย น่าจะเป็นช่วงที่เราเห็นคลื่นพลังงาน เราถึงจะเข้าใจว่า อ๋อ บทสวดที่เราสวดมันเป็นคลื่นพลังงานนี่ เมื่อเราสมัยก่อนที่เราสวดมนต์เนี่ย ถ้าเราง่วงนอน เราไม่เห็นคลื่นเนาะ เราก็จะทำไมรู้สึกง่วงนอนจังเลยว่า รู้สึกง่วงนอนจังเลยว่า จริงๆแล้วอ่ะ เราน้อมจิตเราน้อมพระคลื่นนั้นมา แล้วมากระทบที่จิตเรากายเรา เราก็จะรู้สึกว่าทำไมสวดมนต์ทีไรง่วงนอนทุกทีนะคะ ดิฉันว่ามันน่าจะเป็นการที่จิตมันสัมผัสคลื่นนะคะ นี่แหละ อันนี้พิจารณาเอานะคะ พิจารณาเองว่าน่าจะเป็นแบบนั้น แต่ก่อนคิดไม่ออก เพราะว่าไม่ยัง ยังไม่เห็นแสงสว่าง ณ ขณะที่นั่งสวดมนต์ ยังไม่เห็นแสงสว่างก็จะสงสัยว่าทำไมง่วงนอนจังเลยสวดมนต์เนี่ย ทำไมสวดมนต์ไม่เกินห้านาทีสิบนาที ทำไมฉันง่วงนอนเหมือนฉันจะลืมตาไม่ขึ้นเลยเนี่ย ทำไมเป็นแบบนี้ว่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เนาะ นี่แหละค่ะ ให้กำลังใจนะคะ ให้กำลังใจที่หลายท่านนะคะ ที่แบบ มาปฏิบัติธรรมแล้วรู้สึกว่า ติดตรงนั้นติดตรงนี้อยู่ ถ้ามาเล่าสู่กันฟังนะคะ ถ้าเรารู้เราก็จะ อาจจะเอามาแชร์กันได้ มาอธิบายให้กันฟังได้นะคะ ก็เป็นแบบนี้แหละค่ะ แต่ดิฉันอะ ถามว่าบางคนจะบอกคุณหน้าแล้วคุณหน้านั่งได้ยังไงเป็นชั่วโมงดิฉันเพลินดิฉันเพลินจากสิ่งที่เห็น ดิฉันเพลินจาก จาก พระ ในการดูแสงสว่างจากพระที่อยู่ในมือสองข้างดิฉันเพลินจากแสงสว่างที่เราเห็นและดิฉันเพลินจากสิ่งที่ดิฉันเห็นขึ้นขึ้นลงลงอะค่ะ วุบวุบวับวับขึ้นขึ้นลงลงดิฉันเพลินจากสิ่งนั้น ดิฉันก็เลย รู้สึกว่า เฮ้ยทำไมแบบ บางทียิ่งนั่งยิ่งเพลินนะคะจนมันถึงจิตจนจนจิตมันบอกว่าเออโอเคพอแล้ววันนี้พอแค่นี้นะคะสวด พอแล้วแล้วก็มาออกจากการนั่งสวดมนต์นะคะนั่นแหละจะเป็นแบบนั้นเนาะ ให้กำลังใจนะคะให้กำลังใจสมมติสมมติว่าใครที่มาปฏิบัติใหม่ๆแล้วรู้สึกว่าทำไมเป็นแบบนั้นแบบนี้อะไรเงี้ยนะมาแชร์กันเนาะเดี๋ยวเราจะ <laughs> มาแชร์กันเดี๋ยวเราจะเอามาเล่าสู่กันฟังนะคะว่าเป็นแบบใดบ้างนะคะ โอเคเนาะก็นี่แหละค่ะค่อยๆ ปฏิบัติไปพิจารณาไปพิสูจน์ทดสอบไปก็ให้กำลังใจหลายๆท่านด้วยที่เข้ามาสวดมนต์ใหม่ๆนะแต่หลวงตาบอกว่าถ้าสวดมนต์แล้วมันรู้สึกง่วงนอนอย่างเงี้ยก็ จบบทก็นอนภาวนาต่อไปเลยไม่ต้องไปเครียดนะคะว่าทำไมฉันนั่งสวดมนต์ได้แค่สามจบฉันง่วงมากเลยนอนดีกว่าว่ารู้สึกผิดจังเลยอะไรเงี้ย จริงๆแล้วเราไม่ต้องไปกังวลสิ่งนั้นคือถ้าง่วงนอนแล้วก็ ดักทางมัน ดักทางมันถ้าอยากสวดต่อแล้วก็นอนก็ภาวนาไปจนจบจนเราหลับไปอะค่ะนะคะเราไม่ต้องไปกังวลว่าโอ้ยอยากอยากนั่งสวดสัก เก้าจบสิบเก้าจบทำไม สามจบก็ง่วงละ อย่ากันนั้นเลยอะไรเงี้ยนะคะก็นอนไปก็จะสวดมึงไปวะอะไรเงี้ยมึงอย่าคิดแล้วมึงจะได้แบบนอนไปแบบหลับเฉยๆล่องลอยคิดฟุ้งซ่านไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยอย่าไปทำแบบนั้นก็คือเราต้องดักทางมันเราต้องเท่าเราเราต้องเก่งกว่ามันนะคะต้องเก่งกว่าจิตนะคะจิตมันจะหลอกนะคะ เดี๋ยวจิตมันก็จะเฮ้ยพอแล้วแกจะสวดอะไรนักหนาวะเนี่ยแกสวดแล้วได้อะไรขึ้นมาวะเนี่ยอะไรเงี้ยนะ <laughs> บางที มันก็จะโต้แย้งกับเราแบบนี้ฉะนั้นเนี่ยโอเคสามจบยังไม่ถึงกำหนดเลยว่ะก็นอนสวดก็ได้ว่ะอะไรเงี้ยนะคะดิฉันเป็นคนที่ไม่ค่อย ซีเรียสนะหมายถึงว่าซีเรียสว่านั่งยังไม่ครบจบเลยว่ะ จะต้องรู้สึกผิดอะไรเงี้ยจะไม่อ่ะฉันบอกว่าเออถ้าแกนั่งไม่ยัง นั่งสวดยังไม่ครบแกก็นอนสวดไปเลย จะครบหรือไม่ครบก็ไม่รู้อ่ะแต่ฉันก็ไม่ให้แกนอนแบบสบายๆอ่ะในเมื่อฉันอยากสวดมนต์แต่แกอยากนอนอะไรเงี้ยนะคะ <laughs> ประมาณนั้น นะคะฉะนั้นก็ดักทางมันค่ะอย่าอย่ารู้สึกผิดนะคะให้เราทุกอิริยาบถนะคะยืนเดินนั่งนอนนะคะ ให้ทำไปนะคะมันจะรู้สึกเองว่าวันนี้ไม่ได้นั่งสวดมนต์แต่ฉันก็สวดมนต์ตลอดทั้งวันภาวนาตลอดทั้งวันวันนี้ไม่ได้นั่งห้องพระฉันไปนั่นไปนี่ไปธุระแต่ช่วงที่นั่งรถไปช่วงที่นั่งรถกลับหรือช่วงที่แบบว่างๆฉันก็ภาวนาตลอดเวลามันจะรู้สึก มันจะรู้สึกเต็มดิฉันว่ามันจะเป็นความรู้สึกอิ่มอะค่ะมันเป็นความรู้สึกอิ่มความรู้สึกไม่ใช่ว่าโอ้รู้สึกผิดจังเลยวันนี้ไม่ได้นั่งสวดมนต์วันนี้ไม่ได้อยู่ห้องพระวันนี้ไม่ได้ไปนั่นไม่ได้ไปปฏิบัติธรรมกับเพื่อนนะคะแต่ถ้าเราทำทุกอิริยาบถเราจะรู้สึก เต็มค่ะรู้สึกเต็มรู้สึกไม่ไม่รู้สึกขาดรู้สึกเหมือน เหมือนเราเหมือนเรากินข้าวอิ่มๆนะเราอิ่มอยู่ตลอดเวลา นะคะเราอิ่มอยู่ตลอดเวลาเรารู้สึกเต็มตลอดเวลาอะไรเงี้ยไม่รู้สึกขาดอะไรเลยอะไรเงี้ย การที่การที่เราทำแบบทุกอิริยาบถกับการที่เราทำเป็นจบๆเนี่ยถ้าเป็นตัวดิฉันเองอะด้วยความที่เราเคยทำมาเป็นแบบทุกอิริยาบถเนาะถ้าเรามาทำเป็นจบๆเราทำแค่นิดๆหน่อยๆ ทำสามจบเก้าจบมันแป๊บเดียวเองนะคะเราจะรู้สึกว่า เราจะรู้สึกว่ามันมันไม่ได้อะไรนะคะมันไม่ได้อะไรเพราะว่าจิตเรา ช่วงจบไปสามจบเก้าจบเนี่ยเราก็จะล่องลอยแล้วทีเนี้ยเรื่องเรื่องทางโลกและเหมือน มันไม่ได้ต่างกับสมัยก่อนที่เรายังไม่ได้ปฏิบัติธรรมนะคะเพราะว่าจิตเราก็จะล่องลอยไปตามสิ่งที่เราเห็นสิ่งที่เรากระทบนะคะแต่ถ้าเราทำแบบกรรมฐานได้นะเราจะจิตเราจะอยู่เนี่ยทรงอารมณ์ได้ดีมากๆเลยใจเย็นใจเบาหลายปีเข้าไปเนี่ยโอ้ย ไม่ได้ เป็นห่วงเป็นห่วงไม่ได้ห่วงไม่ได้หึงไม่ได้คิดอะไรกับใครทางโลกเลยยิ่งสามีเนี่ยอยู่กันในทุกตำแหน่งอะพ่อแม่พี่น้องปู่ย่าตายาย คุณเป็นทุกอย่างในชีวิตฉันนะคะไม่ใช่แบบเป็นแค่คู่กันที่ฉันจะต้องแบบคอยแบบฉุดรั้งเธอคอยนั่นเธอไม่เราเข้าใจตามความเป็นจริงว่าเราเกิดมาเจอกันแล้วก็ได้มาอยู่ร่วมกันสร้างบุญบารมีร่วมกัน เธอทำหน้าที่เธอฉันทำหน้าที่ฉันอะไรทิ้งสิ่งดีๆไว้ให้กันอะไรเงี้ย เพราะว่า เราจะมีความรู้สึกแบบนี้ค่ะว่าถ้าเราลาโลกไป เราก็ต้องไปเจอกันอยู่ดีถ้าเราสร้างสิ่งดีๆไว้ให้กันเวียนมาเจอกันอยู่ดีอะไรเงี้ยนะคะประมาณนั้นเนาะ ฉะนั้นเนี่ยก็ไปลองทำดูนะคะถ้าใครที่ เอ่อทำนิดๆหน่อยๆแล้วรู้สึกว่าโอ้ยมัน ไม่ค่อยได้อะไรเลยคุณหน้าอะไรเงี้ยไปลองทำแบบที่ดิฉันแนะนำดูอย่าคิดอะไรมากนะคะชีวิตมันเอาอะไรไปไม่ได้มากนอกจากบุญกุศลเนาะนั่นแหละหรือว่าพี่ท่านไหนที่แบบสวดได้นิดๆหน่อยๆก็แบบ ตอนที่นั่งสวดกลางคืนเนี่ยก็จะรู้สึกว่าโอ้ยได้น้อยจังเลยทำไมไม่พออะไรเงี้ยรู้สึกมันไม่พอใจนะคะ ไม่พอใจไม่อิ่มในในความรู้สึกที่เราอยากนั่งสวดมนต์นานๆก็ให้ไปทำทุกอิริยาบถลองดูช่วงแรกมันก็จะนิดๆหน่อยๆได้บ้างหลุดบ้างได้บ้างหลุดบ้างแต่ทำไปทุกวันทุกเดือนทุกปีอะค่ะ หลายวันหลายเดือนหลายปีเข้าเนี่ยเราจะรู้เองด้วยตัวเราเองว่าโอ้ยสิ่งที่ฉันทำเนี่ยมันไม่ใช่สิ่งเล็กๆเลยเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่ มหาศาลมากเลยมี มีอะไรเป็นบุญกับชีวิตเรามากเลยที่เราได้ปฏิบัติธรรมเราจะคิดแบบนั้นนะคะเราจะไม่ได้คิด เอ่อ แบบ เหมือนคนทั่วไปอ่ะเราจะเราจะเป็นมนุษย์เหมือนคนทั่วไปก็จริงแต่ความคิดเราจะไม่เหมือนก่อนความคิดเราจะแตกไป ความคิดเราจะแตกต่างจากมนุษย์ธรรมดาทั่วไปอะไรอย่างเงี้ยนะฮะในการใช้ชีวิตนะ นี่แหละตอนที่มีชีวิตอยู่นะชาติภพนี่แหละนะ ไปสังเกตเอานะคะไปสังเกตเอาไปสังเกตเอาพิจารณาเอานะคะ เนาะ โอเคก็ให้กำลังใจพี่นะคะดักทางนะคะถ้าใครที่ฟังอยู่ถ้ารู้สึกว่าขี้เกียจนอน ก็เดินก็ภาวนา ขี้เกียจเดินนั่งก็ภาวนาดักทางเอามันนะคะอย่าปล่อยให้มันแบบนั่นถ้าสมมติว่าอยากทำจริงๆนะถ้ากรณีอยากทำจริงๆนะคะ ถ้าเราอยากทำนิดๆหน่อยๆก็ไม่เป็นไรนะคะ โอเค เดี๋ยวจะเล่าเรื่องนี้ให้ฟังก่อนที่เราจะจบคลิปวันนี้นะคะ มีพี่ท่านหนึ่งไม่ใช่พี่ท่านหนึ่งสิ ไปดูคลิปมา มีผู้หญิงท่านหนึ่งแก อันดับแรกเนี่ยแก แกมีกุมารน้องกุมารอยู่ สองตน สองตนแล้วทีเนี้ยเขาค้าขายค่ะเขาค้าขายเขาก็เลยไปเอาน้องกุมารมาสองตนเป็นเด็กผู้ชายทั้งสอง แล้วทีเนี้ยเขารู้สึกว่าเหมือนเขาไม่สบายธุรกิจการงานก็ไม่ค่อยดีร่างกายสังขารก็รู้สึกว่ายังไม่แก่นะคะน่าจะรุ่นน้องดิฉันด้วย รู้สึกว่าธุรกิจการงานค้าขายไม่ค่อยดี รู้สึกไม่สบายเข้ามารุมเร้า เป็นแปลกๆนะคะแกก็บอกว่าแกปวดบ่าปวดไหล่ปวดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แกก็เลยไปหา ที่ที่หนึ่ง แล้ว เขา จัดพิธี พิธีอะไรก็ไม่รู้อะแต่เป็นภายในวัดนะคะภายในวัด แล้วทีเนี้ย เขาก็ผู้หญิงคนนี้แกก็ไปเลยไปไปร่วมงานที่นั่น แล้วด้วยความที่เวลาเขาจัดงานบุญเนาะเขาก็จะเลี้ยงทั้งคนเลี้ยงทั้งผีนะคะใครเข้ามาก็ ก็เข้ามามันมีโรงทานอะไรเงี้ยนะก็จะมีทั้งคนเข้ามาด้วยจริงๆแล้วเนี่ยพิจารณาตามความจริงเนี่ยเขาแบบไม่ได้จำกัดว่าใครนะเขาบอกใครเข้ามาก็ได้อะไรเงี้ยมารับบุญด้วยกัน ทีเนี้ยผีก็เลยมาแบบเต็มเลย เขาว่าเขาสอบถามผีผีผีผู้หญิงตัวหนึ่ง เข้ามาอยู่กับผู้หญิงคนนี้เพราะว่าเขาบอกว่าเอ้าก็ เขาบอกว่าใครเข้ามาในในงานนี้ก็ได้ในวันนี้ก็ได้เขาเลี้ยงเขาทำบุญอ่ะก็พวกผีก็อยากกินเนาะพวกผีที่ไม่มีไม่มีบ้านไม่มีที่อยู่อาศัยที่อดอดอยากๆก็ มารับบุญมากิน ในงานในงานที่เขาจัดงานบุญในวัดนะคะ ก็เลยตามคนตามผู้หญิงคนนี้กลับมาอยู่ด้วย แล้วทีนี้ ด้วยความที่ผู้หญิงคนนี้ก็แบบไม่สบายแล้วแกก็เลยเหมือนแกตะเวนหานะคะว่าแกจะไปหาที่ไหนยังไงเพื่อให้แกดีขึ้นแล้วก็ให้ธุรกิจแกดีขึ้นค้าขายดีขึ้นแกก็เลยไปสักน้ำมัน และทีเนี้ยแกก็รู้สึกว่ามันก็ไม่ดีขึ้นตั้งแต่สักมาก็ยังไม่นานนะคะยังไม่ถึงปีด้วยซ้ำไป เออน่าจะถึงปีเนี่ยใกล้ๆเนี่ยไม่กี่เดือนจะถึงปี แกเลยบอกว่าก็เลยอยากมาถามหลวงพ่อว่า สิ่งที่ลูกรับมาเนี่ยมันคืออะไรทำไมลูกถึงรู้สึกว่ามันไม่ดีขึ้นแล้วมัน การเจ็บไข้ได้ป่วยเหมือนมันจะ เริ่มหนักขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็สรุปแล้วคือมีน้องกุมารสองตนแล้วก็มีผีผู้หญิงเนี่ยไปแอบมาอยู่กับเขาตั้งไหนตั้งแต่เมื่อไหร่ก็ไม่รู้นะคะมาอยู่มากินเนี่ยเขานะคะเพราะว่าเขาเลี้ยงน้องกุมารน้องกุมารบอกว่าเห็นเขาสวยก็เลยชวนเขามาอยู่ด้วย แล้วก็เลย มาอยู่ด้วยกัน แล้วตอนที่แกไปสักเนี่ยแกไม่รู้ว่าท่านเป็นพระที่สักให้นะคะแกไม่รู้ว่าเขาสักอะไรให้แกบอกว่า ท่านบอกว่าไม่รู้ว่าเขาสักรูปลักษณ์อะไรให้แต่ท่านบอกว่า สักไปแล้วเนี่ยจะช่วยให้ความเจ็บไข้ได้ป่วยมันดีขึ้นแต่แกบอกว่ามันก็เหมือนเดิมมันก็ไม่ดีขึ้นอะไรเงี้ยนะ แกก็เลยอยากรู้แหละว่าเขาสักอะไรให้แก แล้วทีเนี้ยสักที่หลังนะคะทีเนี้ย ท่านก็เลยเรียก วิญญาณมาคุยว่าเธอเป็นใครอะไรยังไงแต่ว่าจริงๆแล้ว ตอนที่มาน่ะมันเป็นผีพายนะคะผีพาย แต่ว่าเป็นผู้ชายนะดิฉันก็นึกว่าผู้ผีพายมีแต่ผู้หญิง <laughs> มีผู้ชาย เป็นผู้ชายแล้วมาเนี่ยก็แบบไม่รู้อะค่ะคือแบบงงๆมึนๆท่านก็รดน้ำมนต์ให้ แล้วทีเนี้ยอันนี้ฟังสนุกสนุกไปนะ เชื่อก็ได้ไม่เชื่อก็ได้นะแล้วทีเนี้ยแกพระพระท่านก็ถามว่าเธอเป็นใคร ก็ เขาก็บอกว่าเขาเขาก็เลยบอกชื่อเขามาแล้วทีเนี้ยเขาก็บอกว่าแล้วเธอไปทำไมมาอยู่กับเขาแกก็เลยบอกว่าไม่รู้เหมือนกันน่ะเขาส่งมาก็มา แล้วพระถามว่าเขาส่งมาเพื่อให้อะไรก็ก็ส่งมาให้อยู่กับคนเนี้ยก็ไม่ได้ทำอะไรเขาไม่ได้สั่งว่าให้ทำอะไร แล้วทีเนี้ย พระอาจารย์ก็เลยว่าส่งมาเพื่อป้องกันจากสิ่งข้างนอกหรือเปล่าให้ผีสู้กับผีอะค่ะนะเขาบอกว่าไม่รู้ท่านไม่ได้สั่งอะไรตอนนี้อะท่านให้ท่านนำจิตเขานะคะมาอยู่ใน ในการสักเนี่ยสักลงไปเขาก็มาอยู่เฉยๆเขาก็มึนๆงงๆ เอ่อพระอาจารย์เลยถามว่าตายด้วยวิธีใดแกบอกว่าแกเมาเหล้าตายแกเมาเหล้าตายได้เนี่ย แกก็เลยแบบยังไม่ส่างนะคะยังไม่ส่าง และทีเนี้ยเอ่อท่านเลยบอกว่าจะไปเกิดไหมอะไรเงี้ยเขาบอกว่า ไปก็ได้ เหมือนเหมือนคนมันยังไม่ไม่ส่างเมาค่ะมันก็จะรู้สึกมึนๆงงๆอยู่ท่านบอกว่าเอาชุดขาวไหม เขาก็เลยถามว่าเขาจะต้องบวชกับเหมือนผู้หญิงคนนี้ไหม ถ้าเขาบวชนี่มันมันจะบวชได้เหรอเขาเป็นคนที่ไม่ได้อยู่ศีลในธรรมไม่ได้เชื่อบาปบุญคุณโทษอยู่แล้วตอนที่เขาเป็นคนอะไรเงี้ยนะคะเขาชอบกินเหล้าอะไรเงี้ยเขาไม่ได้เข้าวัดเข้าวาอะไรอีกแล้วนะคะ ท่านก็บอกว่าถ้าบวชได้ก็ดี เขาก็ถามว่าเขาเนี่ยเขาเป็นคนที่ไม่ดีเนี่ยเขาใส่ชุดขาวได้ด้วยเหรออะไรเงี้ยนะคะ สรุปแล้วคุยกับคนเมาค่ะไม่ค่อยรู้เรื่องนะคะสรุปแล้วท่านก็เลยส่งพวกเหล่านี้ไปเกิดนะคะพระอาจารย์ก็เลยว่าอย่าไปสัก อะไรเลยอย่าไปรับอะไรเลยเนาะให้อยู่กับพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ แต่คนเราอะค่ะยิ่งคนไทยชอบชอบแบบนี้มากเลยนะคะชอบเรื่องการรับนั่นรับนี่นะคะว่าจะให้เราดีขึ้นเหมือนไปถามผีนี่แหละผีที่ขี้เมาแหละว่าช่วยอะไรเขาไหมวะจะช่วยอะไรล่ะขนาดตัวเองยังงงๆมึนๆอยู่เลยคือเขาไปเอาดวงจิตมาตอนที่แบบตายตายแล้วแบบมาสะกดจิตนะคะสะกดจิตให้มาเพื่อมาใช้งานนะคะ อันเนี้ยผีแกเล่านะคะผีแกเล่าแกบอกว่าเขาสั่งไปอยู่ไหนก็ไปแหละเขาสั่งทำอะไรก็ทำเขาสั่งทำร้ายใครก็ทำร้ายคือแบบ เอาตามที่เจ้านายสั่งอะเอาตามที่เขาสั่งมานะคะประมาณนั้น เหมือนผีน้องกุมารบอกว่าไม่กล้าออกไปข้างนอกเลยกลัวโดนหมอผีจับ กลัวโดนกลัวโดนหมอผีจับไปทำงานนะคะพวกผีวิญญาณเร่ร่อนที่อยู่ตามข้างถนนหนทางนะคะเขาบอกว่า อันตรายอันตรายที่หมายถึงว่ากลัวโดน โดนใช้วิชาสะกดไปทำงานนะคะดึงดวงจิตไปทำงานไปอยู่ที่นั่นที่นี่ที่โน่นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เนาะอันนี้เล่าให้ฟังค่ะเรื่องโลกวิญญาณนะคะแต่ผีเยอะจริงๆอะค่ะผีตามข้างถนนหนทางนี่เยอะคนที่ตายจากอุบัติเหตุอุบัติเหตุแล้วแบบสะสมกันไว้นะคะสะสมทับซ้อนกันไว้อะไรเงี้ยก็ให้ระวังเนาะเวลาไปไหนก็ขับรถขับเรือนะคะต้องมี เกราะป้องกันนะคะมีพระมีอะไรสวดมนต์ภาวนาไปอะไรเงี้ยนะคะเนาะให้จิตอยู่กับพระใส่พระคล้องพระนะคะ เนาะค่ะ โอเคค่ะวันนี้ก็ยาวและ เดี๋ยว น่าจะวันจันทร์นะคะมาเจอกันใหม่เนาะ ก็ บุญใดกุศลใดที่ดิฉันได้ทำมานะคะก็ขอแผ่ให้กับท่านที่ดูเราอยู่เนาะขอแผ่กับทุกท่านที่ดูเราอยู่แล้วก็ ใครที่เข้ามาเจอกันที่มีความทุกข์นะคะขอให้ก้าวพ้นจากก้าวพ้นผ่านจากทุกข์นั้นได้ด้วยการปฏิบัติธรรมนะคะแต่ถ้าใครมีความสุขความเจริญแล้วก็อย่าลืมสร้างสมบุญใหม่นะคะให้มากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นนะคะแล้วก็ ขอบคุณพี่ทุกท่านที่สนับสนุนช่องของเรานะคะแล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่ดูโฆษณาให้นะคะแล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะเงินที่ได้จากการดูโฆษณาหรือว่าจากเงินที่พี่สนับสนุนช่องพี่ต่างๆสนับสนุนช่องมาแล้วก็ส่วนหนึ่งเราก็จะนำไปทำบุญนะคะเพื่อเพื่อให้ทุกท่านนี่แหละที่บริจาคมาได้บุญร่วมกับช่องของเราเนี่ยเนาะจะได้สร้าง สร้างกระแส ฝากกระแสบุญไว้ด้วยกันนะในการเวียนว่ายตายเกิดอะไรเงี้ยนะคะ โอเคค่ะ ก็วันนี้ยาวแล้วไปแล้วนะคะสวัสดีค่ะ